โอเคครับผมครับสวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับผมนายแพทย์สุรัตน์นะครับวันนี้ก็จะมาพูด เกี่ยวกับสาระดีๆความรู้เกี่ยวกับเรื่องโรคปวดศีรษะไมเกรนนะครับวันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับก็คือเรื่องของ Caffeine นะฮะซึ่งมีอยู่ในทั้งกาแฟ มีอยู่ในทั้งชาแล้วก็เครื่องดื่มที่มี Caffeine หลายชนิดนะครับ กับโรคปวดศีรษะไมเกรนมันเป็นยังไงกันแน่แล้วเราควรจะแนะนำ นะครับคนไข้ของเรายังไงนะครับ วันนี้ก็เลยตั้งชื่อว่าเป็น Caffeine and Migraine ก็คือว่า Caffeine กับไมเกรนเนี่ยมันมีผลกันอย่างไรนะครับ Treat or Threat นะทำไมถามว่าทำไมต้องเป็น treat or threat treat ก็คือเป็นใช้ในการรักษาเพราะว่าพวกเรารู้แล้วว่าในยาบางกลุ่มนะครับก็จะมีส่วนผสมของ Caffeine เนี่ยนะครับอยู่ข้างในยานั้นด้วยยกตัวอย่างเช่นในกลุ่มของยายาที่มีส่วนผสมของ Caffeine ก็คือเป็นเออร์โกตามีนซึ่งเป็นยา แก้ปวดไมเกรนที่จำเพาะนะครับไปบวกกับตัวของ Caffeine ที่อยู่ข้างในเนี่ยนะครับก็มีหลายยี่ห้อนะฮะไม่ว่าจะเป็นคาฟากอตโทฟาโกเอวาไมเกรนก็ตามนะครับ อันนี้ก็คือใช้ในการรักษาคือกินปุ๊บก็บรรเทาอาการปวดได้หรือแม้แต่บางคนเนี่ยนะครับมีอาการปวดศีรษะแล้วก็รับประทาน Caffeine นะครับก็คือกินกาแฟนะครับหนึ่งแก้วปุ๊บอาการปวดหัวไมเกรนก็อาจจะดีขึ้นได้เหมือนกันนะครับ ในทางตรงข้ามนะครับ ในคนไข้บางคนที่เป็นโรคปวดศีรษะไมเกรนเนี่ยปรากฏว่าพอทานกาแฟเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะครับ ปวดหัวหนักกว่าเดิมอีกทั้งที่ปกติไม่ได้ปวดนะแต่ปรากฏพอกินกาแฟปุ๊บเนี่ยกลับกลายเป็นปวดหัวหรือมีแต่บางคนก็ตามที่ไม่ได้เป็นโรคปวดหัวไมเกรนนะแต่ปรากฏว่าพอกินกาแฟเข้าไปปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าปวดศีรษะซะอย่างนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เกิดความมีความสงสัยว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเออเราเราควรจะแนะนำคนไข้ยังไงดีหรือว่าเป็นตัวคนไข้เนี่ยคนไข้จะทำอย่างไรดีนะครับ วันนี้ คราวนี้เวลาเราเราจะมามองว่าจริงๆมันมันเป็นเป็นการ รักษาปวดหัวไมเกรนหรือว่าจริงๆมันกระตุ้นปวดหัวให้มากขึ้นกันแน่เนี่ยนะครับมันก็ ต้องดูว่าผลของมันเนี่ยไปมีต่อ เขาเรียกว่าหลอดเลือดนะครับของสมองยังไง เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าในคนไข้กลุ่มที่เป็นโรคปวดศีรษะไมเกรนเนี่ยนะครับสมองจะมีความไวนะครับต่อ สิ่งกระตุ้นต่างๆรวมถึงการขยายตัวของหลอดเลือดนะครับเมื่อสมองมีความไวต่อสิ่งกระตุ้นเมื่อหลอดเลือดเกิดการขยายตัวปุ๊บเนี่ยนะครับก็จะทำให้ เกิดอาการปวดศีรษะได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ากาแฟนะครับเวลากินเข้าไปแล้วทำให้หลอดเลือดขยายตัวนะครับอาการปวดหัวจะแย่ลงนะครับอาการปวดหัวจะแย่ลงเพราะว่าหลอดเลือดขยายตัวไปกระตุ้นเส้นประสาททำให้กระตุ้นอาการปวดศีรษะ แต่ในทางกลับกันนะครับถ้ากาแฟเนี่ยไปออกฤทธิ์ทำให้หลอดเลือดหดตัวหรือเรียกว่า vasoconstriction vasoconstriction ปุ๊บเนี่ย อาการของปวดไมเกรนมันควรจะดีขึ้นเพราะว่าไมเกรนเนี่ยส่วนหนึ่งเกิดจากว่าหลอดเลือดมันเต้นแล้วมันขยายตัวใช่ไหมครับทำให้กระตุ้นเส้นประสาทการที่ทำให้หลอดเลือดหดตัว อาการปวดหัวน่าจะดีขึ้นแล้วจริงๆข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงครับ คราวนี้ผมขออนุญาตนะครับที่จะ นำนะครับงานของ การรีวิว article เรื่องของ Caffeine vascular mechanism of action หรือว่ากลไกของ Caffeine ในการที่จะออกฤทธิ์นะครับต่อหลอดเลือดอย่างไรนะฮะโดยเฉพาะตรงหลอดเลือดของสมองนะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่า ตัวของ structure นะครับดูในตารางนี้นะครับก็จะมี structure ก็คือเป็น endothelial cell นะครับ vascular smooth muscle cells นะครับ ที่ทั้งที่การออกฤทธิ์แบบ ตรงไปตรงมาก็คือ direct หรือว่าเป็นเรื่องของ indirect effect ก็คือออกฤทธิ์ทางอ้อมนะครับแล้วก็มี effect นะครับต่อตัวของ mechanism หรือว่ากลไกเนี่ยนะครับในเซลล์ในอย่างไรบ้างว่ามันไปกระตุ้นนะครับหรือว่าจริงๆแล้วมันไปยับยั้งหรือว่า inhibit พวก receptor นะครับหรือพวก enzyme ต่างๆนะครับแล้วก็มี reference หรือว่า paper เยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะครับอ่าแล้วดูอย่างนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของ mechanism ว่าดูงงๆใช่ไหมครับขอสรุปให้นิดนึงนะฮะ คือกาแฟเนี่ย อันนี้อันนี้ดูตัวของเซลล์นะครับ คราวนี้กาแฟเนี่ยถ้าเกิด Caffeine เนี่ยนะครับมันสามารถที่จะทำให้เกิดนะครับนี่คือ Caffeine ตรงนี้นะครับ mechanism of action ที่จะไปเพิ่ม นะครับตัวของแคลเซียมที่ accumulate อยู่ในเซลล์นะครับแล้วก็ไปบล็อกนะครับตัวของแคลเซียม channel voltage dependent นะครับอันเนี้ยจะทำให้นะครับทำให้เกิดลักษณะของ vasodilatation ทำให้เกิด vasodilatation ก็คือหลอดเลือดขยายนั่นเองนั่นแสดงว่ากาแฟ นะครับ Caffeine นะครับทำให้หลอดเลือดขยายตัวได้ นะครับทำให้หลอดเลือดขยายตัวได้อ้าวแล้วทำไมมาใช้รักษาไมเกรนล่ะนะครับต้องบอกว่ามันมีอีก mechanism หนึ่งนะครับอีก mechanism หนึ่งก็คือว่ามันจะไปบล็อกนะครับ adenosine receptor ที่อยู่ที่ vascular cells นะครับแล้วทำให้เกิดลักษณะของ vasoconstriction นะครับทำให้เกิด vasoconstriction เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าแล้วมันออกทั้งสอง mechanism แบบนี้เนี่ย และสรุปแล้วคือมันยังไงกันแน่ล่ะนะครับต้องบอกว่า แล้วแต่คนนะครับว่าเวลาออกฤทธิ์ปุ๊บเนี่ยมันจะไปออกฤทธิ์ยังไงในแต่ละคนไหนมันมีความไว ต่อยังไงเพราะฉะนั้นในบางคนกินกาแฟก็อาการปวดศีรษะจะดีขึ้นเพราะว่ามันเกิดเรื่องของ vasoconstriction ในขณะที่บางคนกินไปปุ๊บเนี่ยก็จะเกิดเรื่องของ vasodilatation นอกจากฤทธิ์ที่จะออกตัวของ ตัวของ vascular cells นะครับตัวของ vascular cells แล้วเนี่ย นะครับมันก็จะมีการออกฤทธิ์ในตัวของ neuron cell อีกนะฮะซึ่งแน่นอนแล้วฮะถ้าเกิดกินกาแฟปุ๊บก็ทำให้เกิดลักษณะของ การกระตุ้นระบบของ sympathetic นะครับทำให้ใจสั่นทำให้เกิดอาการ nervousness หรือว่าเกิดความเครียดแล้วก็นอนไม่หลับเกิดขึ้นนะครับซึ่งอันนั้นเนี่ยก็จะเป็นการกระตุ้นทำให้เกิดไมเกรนทางอ้อมได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับไอ้ตัวฤทธิ์ของ vasoconstriction เนี่ยจะเกิดได้รวดเร็วกว่าแล้วฤทธิ์ของ vasoconstriction เนี่ยนะครับมันก็จะ transient คือเกิดรวดเร็วแต่เกิดไม่นานมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับจึงมีการส่วนใหญ่จึงมีการนำตัวของ Caffeine นะครับ มาผสมนะฮะในยาแก้ปวดต่างๆก็ตามนะครับทำให้เมื่อตอนที่เกิดอาการปวดไมเกรนแล้วหลอดเลือดเนี่ยมันจะเกิดการขยายตัวและกระตุ้นทำให้ระบบประสาทที่มันกำลังไวและเกิดการปวดศีรษะเนี่ยมันเกิดการหดตัวลงอาการปวดหัวจะคลายลงนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือตัว mechanism of action ว่าทำไมใช้ในการรักษาอาการปวดศีรษะไมเกรนเฉียบพลันนะครับแล้วก็ในบางคนทำไมกินกาแฟแล้วอาการปวดศีรษะจึงแย่ลงนะครับ เมื่อกี้เป็น mechanism of action คราวนี้ มันก็น่าสนใจนะฮะเพราะว่ามี epidemiologic study นะครับที่ได้มีการ survey นะครับคนไข้นะครับที่เป็นโรคปวดศีรษะเรื้อรังหรือว่าโรคปวดศีรษะไมเกรนเรื้อรังซึ่งเป็นส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ และดูว่าปัจจัยเสี่ยงของการปวดศีรษะไมเกรนเรื้อรังเนี่ยนะครับปัจจัยเสี่ยงมันคืออะไรบ้างนะครับปัจจัยเสี่ยงมันคืออะไรบ้างผลปรากฏว่าปัจจัยเสี่ยงนะครับของการเกิดโรคปวดศีรษะเรื้อรังหรือว่า chronic daily headache เนี่ยนะครับก็คือ caffeine consumption นั่นเอง อันนี้เป็นเหมือนกันในหลาย study มากเลยนะครับคือการที่กินกาแฟต่อเนื่องทุกวัน นะครับการที่กินกาแฟต่อเนื่องทุกวันเนี่ยนะจะเป็น risk factor เป็นปัจจัยเสี่ยงในการทำให้เกิดโรคปวดศีรษะ นะครับเรื้อรังได้นะครับคำถามคือว่ากินกาแฟ ขนาดไหนล่ะมันถึงจะทำให้เกิดลักษณะอาการปวดศีรษะเรื้อรัง นะครับอย่างใน study นี้ก็มีการนะครับเปรียบเทียบนะครับ การรับประทานกาแฟเนี่ยนะครับ ในคนไข้สองกลุ่มก็คือในกลุ่มที่เป็น episodic migraine ก็คือเป็นปวดหัวไม่เรื้อรังในเทียบกับคนไข้ที่เป็นปวดหัวเรื้อรังพบว่านะครับการกินกาแฟนะครับ สองร้อยสามสิบแปดมิลลิกรัมต่อวันนะครับโอกาสที่จะเกิดนะครับ อาการปวดศีรษะเรื้อรังเนี่ยนะครับมากกว่าในกลุ่มที่กิน หนึ่งร้อยสี่สิบแปดมิลลิกรัมซึ่งในกลุ่มนี้ก็คือเป็นเป็นปริมาณที่กินกาแฟของคนไข้ที่เป็น episodic migraine นะครับซึ่งซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วกาแฟหนึ่งแก้วเนี่ยนะครับก็จะมีตัว Caffeine เนี่ยนะครับประมาณหนึ่งร้อยมิลลิกรัมนะครับนั่นแสดงว่าสมมุติว่ากินสองแก้วใน study เนี้ยกินสองแก้วครึ่งเนี่ยนะครับก็จะเป็นโรคปวดศีรษะเรื้อรังเนี่ยนะฮะมากกว่าในกลุ่มที่กินแค่แก้วครึ่งนะครับเพราะฉะนั้นกินสองแก้วครึ่งก็โอกาสจะกลายไปเป็นโรคปวดศีรษะเรื้อรังมากกว่านะครับ คราวนี้ ในเมื่อเรารู้แล้วว่าคนที่กินกาแฟนะครับกินบ่อยๆนะครับวันละนะครับสองแก้วขึ้นไป นะครับประมาณสองแก้วครึ่งขึ้นไปเนี่ยนะครับทำให้ปัจจัยการปวดศีรษะเรื้อรังคำถามคือว่า ถ้าหยุดกาแฟมันมันจะดีไหมนะครับคำตอบคือดีแน่นอนเพราะว่าถ้าหยุดกาแฟปุ๊บเนี่ย นะฮะการเกิดโรคปวดศีรษะเรื้อรังก็จะลดลง แน่นอนนะครับ อันที่สองก็คือสิ่งที่สำคัญก็คือว่า ถ้าเกิดว่าหยุดกาแฟปุ๊บเนี่ยนะครับ นอกจากจะทำให้เกิดอาการปวดศีรษะเรื้อรังลดลงแล้วเนี่ยยังทำให้นะครับการตอบสนองนะฮะต่อยาแก้ปวด นะฮะต่อยาแก้ปวดศีรษะเนี่ยดีขึ้นด้วยนะครับงานวิจัยงานวิจัยหนึ่งนะครับก็น่าสนใจ ก็คือเขานะครับเอากลุ่มของคนไข้เนี่ยนะครับที่ที่อ่าที่กินกาแฟ แล้วลองมา ลดกาแฟแล้วก็หยุดกาแฟก็แบ่งเป็นหลายกลุ่มก็จะมีกลุ่มที่ ลดกาแฟแล้วก็หยุดกาแฟแล้วก็ยังกินกาแฟอยู่เนี่ยแล้วดูว่า คนนั้นเนี่ยที่เป็น เป็นโรคปวดหัวไมเกรนเนี่ยนะครับมีการตอบสนองต่ออาการปวดศีรษะดีขึ้นหรือเปล่านะครับ โดยที่คำถามหรือว่า questionnaire นะครับในการที่จะดูว่าตอบสนองต่อยาแก้ปวดดีหรือเปล่าเนี่ยนะครับจะใช้ตัวของ Migraine Questionnaire นะครับคือ Acute Therapy Questionnaire ของไมเกรนนั่นเองนะครับแล้วดูว่าแต่ละ item ในการตอบสนองของ ยาแก้ปวดศีรษะเนี่ยนะครับแต่ละ item เนี่ยมันดีขึ้นหรือเปล่า การตอบสนองก็ได้แก่นะครับ item หนึ่งคือ consistency หมายความว่าก็ยังมีการตอบสนองอย่างสม่ำเสมอต่อยาแก้ปวดตัวนั้นนะครับ อันที่สองก็คือเป็น pain free at สองชั่วโมงที่สองชั่วโมงก็คือว่าอาการปวดศีรษะหายไปเมื่อสองชั่วโมง item ที่สามก็คือดู normal function นะครับ item ที่สี่ก็คือดูเรื่องของ emotional response นะครับแล้วก็ดูเรื่องของ excellent outcome เนี่ยมีหรือเปล่า จะเห็นว่าสามกลุ่มนะครับ ในกลุ่มแรกเนี่ยนะครับก็คือว่าทานกาแฟอยู่เกินสองร้อยมิลลิกรัมต่อวันก็เกินสองแก้ว นะครับ กลุ่มที่สองก็คือน้อยกว่าสองแก้วนะครับ แต่ก็ยังกินอยู่นะครับ แล้วก็ขอโทษนะฮะในกลุ่มที่สามก็คือว่าให้หยุดกาแฟไปเลย นะครับ ผลปรากฏว่าชัดเจนนะฮะ ก็คือว่าในกลุ่มที่หยุดไปเลยคือสีขาวๆตัวนี้ใน bar graph สีขาวๆเนี่ยมีการตอบสนองต่อยาแก้ปวด นะครับ ทุก item เลยของ A C Questionnaire นะครับ คือการตอบสนองอย่างต่อเนื่อง pain free ที่ สอง ชั่วโมง normal function emotional response แล้วก็ excellent outcome เพราะฉะนั้นเนี่ยในกลุ่มของคนไข้ไมเกรนหนึ่งคนนะครับ สมมุติว่ามาบอกว่า เอเขารู้สึกว่ากินยาแก้ปวดแล้ว รู้สึกไม่ค่อยหายปวดเท่าไหร่นะครับ ในกลุ่มนี้เราก็ต้องถามกลับไปว่า เอ๊ะ ไอ้ที่มันก็มีหลายปัจจัยนะฮะ การกินยาแล้วไม่หายปวด เช่น กินยาช้าหรือเปล่า เลือกยาไม่ถูกหรือเปล่า แต่อันนึงนะฮะที่สำคัญก็คือว่าคุณกินกาแฟอยู่หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณกินกาแฟอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็กินโดสนะฮะคือเกินสองแก้วต่อวันเนี่ย โอกาสในเกินการที่สมอง นะครับ จะไม่ตอบสนองต่อยาแก้ปวดนะครับ เมื่อปวดไมเกรนเนี่ยก็จะมีมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำให้ลดกาแฟหรือหยุดไปเลยก็ดีนะครับ อันสุดท้ายนะครับ ก็คือเรื่องของเมื่อหยุดกาแฟปุ๊บเนี่ยแล้วเกิดอาการปวดศีรษะนะครับ หรือเราเรียกว่าเป็น rebound headache นะฮะอาจจะเรียกภาษาไทยง่ายๆว่าเป็นอาการปวดหัวสะท้อนกลับ หรืออาการปวดหัวเด้งกลับก็ได้ กาแฟเนี่ยถ้าเกิดว่าทุกคนเคยกินถึงแม้ว่าจะเป็นโรคไมเกรนก็ตามจะรู้ว่าเมื่อหยุดกาแฟปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีอาการมึนเพลีย แล้วก็มีอาการ ปวดศีรษะได้นะในหลายๆคนถึงแม้จะไม่เป็นไมเกรนก็ตาม แต่ถ้าเป็นไมเกรนแล้วยิ่งแล้วใหญ่นะครับยิ่งปวดหนักกว่าเดิม ซึ่งอาการปวดศีรษะเนี่ยจะเกิดขึ้นใน ยี่สิบสี่เนี่ยยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะครับหลังจากที่ กินกาแฟใครกินกาแฟสม่ำเสมอแล้วก็แล้วก็ไปหยุดเนี่ยนะครับเขาบอกว่าอาการจะเกิดขึ้นเมื่อกินกาแฟเนี่ยนะฮะเกินสองร้อยมิลลิกรัมต่อวันก็คือพูดง่ายๆก็คือว่าสองแก้วต่อวันนั่นเองที่หยุดทันทีทันใดนะครับ มันก็จะมี diagnostic criteria เราดูว่าคนนี้นะครับเป็นเขาเรียกติดกาแฟหรือเปล่าก็ได้นะครับหรือว่ามีอาการปวดศีรษะจากการติดกาแฟหรือเปล่าเนี่ยนะครับก็จะต้องมีนะฮะกินกาแฟนะครับมากกว่าสองร้อยมิลลิกรัมต่อวันมากกว่าสองสัปดาห์ขึ้นไป นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กินน้อยกว่าสองสัปดาห์เนี่ย นะครับแล้วก็ถึงจะกินแบบว่าทุกวันเกินสอง สองแก้วต่อวันยังไม่เกินสองสัปดาห์ก็ยังไม่เข้าข่ายแต่ถ้าเกินสองสัปดาห์ไปแล้วเนี่ยนะครับสมองจะเกิดการปรับตัวนะครับให้เข้ากับนะครับการกาแฟที่มันไป action นะครับต่อตัวของสมองแล้วก็ตัวของหลอดเลือดนะครับ แล้วก็นะครับ มี evidence นะฮะที่จะบ่งชี้ว่ามีสาเหตุจริงก็คือพูดง่ายๆคืออาการปวดศีรษะเนี่ยเกิดขึ้นนะครับภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจากกินกาแฟครั้งสุดท้าย หลังจากกินกาแฟครั้งสุดท้ายนะครับก็นับไปกินกาแฟครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ปุ๊บนับไปยี่สิบชั่วโมงยี่สิบสี่ชั่วโมงปกติแล้วก็จะมีอาการปวดหัวเกิดขึ้นมานั่นเองนะครับ และก็จะมีอาการปวดหัว ข้อใดข้อหนึ่งหรือทั้งสองข้อก็คือว่าอาการปวดศีรษะนะครับจะดีขึ้นแน่นอนคุณติดกาแฟใช่ไหมพอกินกาแฟปุ๊บอาการเขาจะดีขึ้นแต่ว่าไม่จำเป็นต้องกินสองแก้วนะคุณกินแค่ครึ่งเดียวมันที่ติดก็พอละคือกินแค่แก้วเดียวเนี่ยอาการปวดหัวจะดีขึ้นภายในหนึ่งชั่วโมง นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยถึงแม้ Caffeine เนี่ยจะทำให้ เกิดการลักษณะว่าติดนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่าหยุดปุ๊บจะเกิดอาการปวดหัวแต่ว่ามันเป็น สิ่งที่เสพติดแต่ว่าหยุดง่ายคือคือถอนง่ายไม่ได้ยากมากแต่ว่าเราก็มักจะไม่ค่อยถอนนะมันก็จะมีเรื่องสังคมเรื่องอะไรด้วยใช่ไหมครับแต่ว่าอาการปวดหัวจากการที่ติดกาแฟเนี่ยนะครับจะหายไปภายในเจ็ดวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยในคนไข้คนหนึ่งสมมติว่าบอกโหต้องกินกาแฟทุกวันเลยหยุดกาแฟแล้วนะครับก็เกิดอาการปวดหัวมากขึ้นเกิดอาการแบบอ่อนเพลียมากขึ้นนะครับ ทำได้เลยครับทำใจว่ามันเกิดขึ้นแน่ๆเพราะฉะนั้นสมมติเกิดอาการปวดศีรษะก็สามารถที่จะกินนะครับยาแก้ปวดศีรษะ ได้นะครับดื่มน้ำเยอะๆนะครับอยู่ในที่ผ่อนคลายลดสิ่งกระตุ้นนะครับหลังจากเจ็ดวันไปแล้วเนี่ยฮะจะเรียกว่าเลยระยะเวลาถอนกาแฟไปเรียบร้อยละอาการเนี่ยจะกลับมาและหลังจากนั้นเนี่ยอาจจะกินบ้างได้แต่ไม่ได้กินทุกวันก็พอได้อยู่หรือกินในปริมาณน้อยนะครับคือน้อยกว่าสองแก้วต่อวันก็ถือว่าพอที่จะช่วยได้แต่ถ้าคนเป็นไมเกรนเนี่ยถ้าให้คุณหมอแนะนำก็คือว่าจะต้องมีวันที่ไม่กินกาแฟนะครับพูดง่ายๆคือประมาณ สามถึงสี่ วัน นะครับก็คือให้เกินครึ่งให้เกินครึ่งหนึ่งของสัปดาห์สัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวันเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่คุณควรจะกินกาแฟแค่สามวันนะไม่ควรเกินไม่คือไม่ควรจะเป็นสี่วันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเกินครึ่งเนี่ยร่างกายจะเกิดการปรับตัวให้เข้ากับการกิน Caffeine เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นขออนุญาตสรุปนะครับ ก็คือ คนแต่ละคนเนี่ยมีการไวต่อกาแฟไม่เหมือนกันใน Caffeine ไม่เหมือนกัน คือบางคนเนี่ยนะครับอาจจะกินแค่ หนึ่งถึงสอง แก้วก็อาจจะเป็นแล้วก็ได้นะครับอาการ withdrawal symptom แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับจะเกินสองแก้วต่อวันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครกินกาแฟแล้วแล้วติดนะครับก็ก็ถ้าเกิดหยุดเจ็ดวันได้ก็จะดีส่วนใหญ่กิน หนึ่งถึงสอง แก้วไม่ค่อยเป็นแต่ในบางคนก็ก็เป็นเหมือนกันต้องสังเกตในแต่ละคนนะครับ แล้วก็การที่ การลดกาแฟนะครับก็สามารถทำได้สองแบบ อย่างแรกก็คือตัดไปเลย นะครับ ก็คือหยุดไปเลย อันที่สองก็คือว่าลดทีละครึ่งครับ สามถึงห้า วันแล้วลดทีละครึ่งทีละครึ่งดูนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในกรณีที่คนติดเยอะมากเลย หรือว่าในคนที่เป็นไมเกรนน่ะ ปรากฏว่าพอลดกาแฟปุ๊บอาการปวดศีรษะเป็นมากขึ้นนะครับ ก็อาจจะลดค่อยๆลดลงนะครับ โดยทั่วไปแล้วนะครับ ก็บอกว่าถ้าเกิดว่ากินกาแฟ นะครับ ไม่ไม่เกินสองแก้วต่อวันก็มักจะไม่ค่อยเป็นไรเท่าไหร่ แต่ก็ขึ้นกับแต่ละคนนะครับ แต่ว่าในบางคนที่กินกาแฟค่อนข้างบ่อย และก็ปริมาณสูงก็คือมากกว่าสองแก้วต่อวันเนี่ย นะครับ แล้วก็ยังมีอาการปวดศีรษะมากอยู่กินยาแก้ปวดนะครับ อาการก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับคนไข้ไมเกรนเนี่ยนะครับ ก็แนะนำให้ลองหยุดกาแฟดูนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับคุณหมอสุรัตน์ก็ อยากจะฝากเรื่องเกี่ยวกับ Caffeine อย่าลืมถามคนไข้นะครับ เพราะว่ามันก็จะมีผลมากเลยนะครับ ต่อการตอบสนองต่อการรักษา ครับ ก็ฝากติดตามนะครับ Migraine Professional Series จาก Smile Migraine ครับผมวันนี้สวัสดีครับ